ไอเรื่องพัสดุที่จะส่งให้คุณเอาเอาเอากี่รถดีครับเป็น เอออย่าไปสนใจครับอันอันนี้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 เสียงแมวเสียงแมวข้างบ้าน เออแล้วก็
ห้อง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 
โอเคครับแล้ว แล้วอันนี้คือ เอ่อ อันนี้คือเดอะ เอ่อ โอเคครับแค่นี้ครับลองถ่าย โอเค วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เลย
มาสัมภาษณ์เป็นซี อี โอครับ
ผมเคยไปทำงานร่วมกับประจันโอชาเป็นแบบฝ่ายแบบตัด green screen ให้เขาให้ไปอยู่ให้ไปยืนบนแท่นแบบ อันนั้นน่ะให้ไปยืนบนแท่นนั้นน่ะ นั่นแหละครับผมไปทำนั้นมา
ทำไมตอนนี้พวกมันใกล้เข้ามาครับ
ใกล้อะไร
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำสิ่งนี้นะครับ อ๋อขนาดไหนครับแล้วจริงไหมครับที่คุณจะย้ายไป กรุงเทพ
เอ่อ
มหานครอมรรัตนโกสินทร์
โอเคตอนนี้อ่าตอนนี้ถ้าตัดถ้าคนตัดคลิปดูอยู่ให้แบบใส่ซาวแบบจริงจังหนึ่งสองสามคือที่จะย้ายไปกรุงเทพเนี่ยคือเรื่องจริง
แห่งพระรามหาดีกฎนพมโนพรพาภู
เรื่องจริงที่จะย้ายกรุงเทพเนี่ย
อืม และเรื่องจริงไหมครับที่ยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนพนักงานช่อง OVERNINE
จริงจริงจริงแต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยอ่าอันนี้บอกคร่าวๆนะพอดีพอดีเงินเดือนต่างๆเอาไปเอาไปแบบซื้อพวกไม้ต่างๆอุปกรณ์อะไรต่าง
เอาแล้วของผมอ่ะ
ๆไม่ไม่อันนั้นเอาไปแบบตอนนั้นเอาไปแบบซื้อ ซื้อกางเกงในให้ให้
ซื้อด้วยวันนั้น
อืม
ซื้อกางเกงใน
ใช่ซื้อกางเกงในให้แบบให้แบบอ่า ให้แบบ ให้แบบแมวข้างบ้าน
ให้แมวข้างบ้านอืม
แล้วก็อีกเงินส่วนหนึ่งไปกินมิ้วแลนด์เหมามาสิบสิบแก้วเลี้ยงคนในในนั้นไป
ไม่ไหนครับพี่
ในไหนก็ได้ที่เขาแบบชอบ
อ๋อพี่แต่ว่าไปผมอยากได้อย่างหนึ่งอะ
โอเคเปลี่ยนเป็นซาวแบบปกติหนึ่งสองสามอืม
สิ่งที่ต้องการก็คือ ซิงสามเพลงมะลิของ ซี เจ เอ็ม โฟร์ จำนวนสิบแผ่นแผ่นละสามร้อยห้าสิบบาท สามพันห้าร้อยบาท สิ่งที่ผมต้องการ
เออฮัลโหลเอ่อ ฮัลโหลเดี๋ยวก่อนนะ เออตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อจะซื้ออันนั้นให้ดีเปล่าแต่ว่าดูจากงบประมาณของเราแล้ว ไม่ได้
รู้สึกท้อไหมครับท่านทีม
อ๋อครับ
เออ
อดทนไว้ครับชีวิตมันจะยากกว่านี้
โอเคครับ โอเคครับสัมภาษณ์ต่อเลย
ครับพร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ
พร้อมเอ่อพร้อมเริ่มงานโอ้เป็นหนึ่งครับฮัลโหลครับเอ่อ เค เอฟ ซี เหรอครับไม่ไม่ต้องไปส่ง ไม่ต้องไปส่งที่ปากซอยก็ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณประมาณอีกสองชั่วโมง เดี๋ยวผมไปเอา โอ้โหมาแล้วนะ
มาหยุด ปิดประตูด้วย ตอนนี้สมาชิกบริษัทกาวประจำ
อ๋อ ไอ้แฟรงกี้ ในขณะที่กูปิดประตูกูไม่รู้ใช่ไหมว่ามีคนอยู่ในนั้นรออยู่ด้านนอก
เพิ่มเอาจริงดิ
เรียบ
อาจจะขับมามาลำลำแก้เครียด ตอนนี้ คิดว่าพวกเราจะได้สัมภาษณ์ต่อไหม
พี่นายเจอคนมโนรา
จะได้สัมภาษณ์ต่อไหมครับวันนี้
เออ ทุกคนทุกคนเงียบหน่อย
ส่งเสียงเต็มที่เลยเพื่อน
เอ้ย
เฮ้
เฮ้ยก็มีใครดูด้วย
มันต่อย มันต่อยอยู่ ไม่ต่อยอยู่ ตอนนี้คือ I want to do the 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 หยุดไม่ต่อยหยุด
เขาเรียกว่าสตูดิโอใกล้กับ
ไม่ต่อยหยุด
ใช่ โอเคสัมสัมภาษณ์ดีๆเนอะสัมภาษณ์ดีๆเนอะ
โอเคพร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่
พร้อมเอ่อกะว่าจะเริ่มงานตอนที่แบบแฟรงกี้มีแฟน
โอเคครับแค่นี้ไม่ได้เริ่มงานหรอกครับขอบคุณครับ โอเคครับ ตอนนี้พัดลมบริษัทเราใช้ทำไม่ได้
เอ่อทำไมคุณทำไมทำไมคุณไม่ลอง ไม่ลองแบบให้คนนี้เขาซ่อมดูอ่ะคนนี้เขาเก่งเรื่องการไฟฟ้า
ไม่บริษัทเราโดนตัดไฟ
มาไหนซ่อมให้ดู
มาต่อยหยุดมาหยุด มาหยุด
ไอ้แฟงหยุด
นี่คือเริ่มทำงานแล้ว
เออทำไมทำไมครับบริษัทนี้บริษัทนี้แบบมีแบบคนที่มีพลังพิเศษไหมแบบสามารถบินได้สามารถวิ่งเร็วไป
มีพลังกาว
ฮะ
มีพลังกาวครับ ทั้งหมดนี้คือพลังกาวของบริษัทเรา
มันมีพลังคามุยด้วย
อาคามุยอ่ะ อ๋อคามุยก็เจ้าที่ไง
ถ้าเติมปากตรงนี้ไปอีกนี้ก็จะกลายเป็นเจ้าตัวอะไรครับพ่อ
ชิง มาต่อยอยู่
ไอ้แฟรงกี้หยุดดูด้วยใครเป็นใหญ่
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเรานะครับ ชาตินี้ชาติหน้าไม่ได้เริ่มงานแน่นอนครับเพราะว่าเจ้าของบริษัทนี้มีแฟน แล้วมาถามนะครับช่อง OVERNINE จะเป็นยังไงต่อครับนี่คำถามจากแฟนคลับครับ
ก็
มาต่อยอยู่
ไอ้แฟรงกี้หยุดดูด้วยใครเป็นใหญ่
ถามนะครับจะเป็นไงต่อครับช่อง OVERNINE
ก็ ทำคลิปต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ครับและคลิปสุดท้ายของช่อง OVERNINE จะเป็นคลิปอะไรครับ
คลิปคลิปบอกลาแฟรงกี้
อำลาเพื่อนๆ
ฮะ
อืมคลิปบอกลาแฟรง
ฮะ
เพื่อนๆเพราะว่าแฟรงกี้จะทำไมเพราะทำไมถึงบอกลาแฟรงกี้ครับ
กี้ เพราะว่า
ทำไมถึงบอกลาแฟรงกี้ครับ
อืม
ทำไมไม่บอกลาทุกคนไปเลยครับ
ทำไมถึงบอกลาแฟรงกี้ครับขอคำตอบด้วยครับ
เอ่อไม่ใช่แค่แฟรงกี้คนเดียวบอกลาทุกคนเนี่ย
น้องเงียว น้องเงียว
แล้วทำไมต้องบอกลาทุกคนครับ
น้องเงียว อะไรพี่
ประสาทจะประสาทจะแดกเลยโอ้โห
พี่
แล้วพี่ครับขอถามข้อหนึ่งนะครับข้อกับแฟรงกี้กำลังจะวันนี้
ส่งบริษัท น้องเงียวประจำบริษัทเราช่วง
ทำไมถึงประสาทเด็กครับ
เพราะว่า
ดูสัตว์
ทุกคนครับ
อืม
ทุกคนเออ
ดูสามร้อยสิบองศาก็รู้เลย
เออ เออแฟงเออแฟงแฟงแฟงเอามาต่อยจับเข้าเข้าคุกดิ
ไม่ห้องห้องดูไม่ได้ไม่รู้เขาวางของแล้วเขาทำอะไรไม่รู้
มาต่อยหยุด
อันนี้จริงจัง
มาต่อยหยุดถือไปและอย่าเล่นถ้าเล่นออกจากห้องนี้ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเราครับเพราะไม่รู้จะบทเป็นคลิปอะไรแล้ว
อือหือ
ความกาวหมดแล้ว และด้านหลังนะครับ ลุกต่อมาได้เลย
ผมทำด้วยครับผมทำด้วย เอาไว้เป็นเดือนเลยครับ
เหมือนกับไอเทมเหมือนกับ item ในเกมที่เขาแบบให้มาตอนเริ่มอ่ะ
ใช่ ครับไร้สาม
โอ้ยขาดขาดขาดเถอะ
ขอเป็น ขอใครก็ได้ช่วยมา
ลากมาตอนอยู่ไหน
ช่วยมาเป็น มาพูดที่คนทีม
<laughs> ขาดเถอะ
โอเค